ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะที่หลายคนติดตามคือเรื่องของค่าจ้างนะคะล่าสุดมีข่าวดีค่ะเพราะว่าบอร์ดค่าจ้างเคาะแล้วนะคะให้เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วกรุงเทพส่วนพี่น้องจังหวัดอื่นๆนั้นเป็นบางกลุ่มอาชีพเท่านั้นที่ได้ราคานี้นะคะก็คือพวกกิจการโรงแรมตั้งแต่สองดาวขึ้นไปซึ่งก็จะมีแรงงานที่ได้อานิสงส์นี้กว่า เจ็ดแสน คนค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เมื่อวานนี้ค่ะมีกรรมการทั้งสามฝ่ายก็คือฝ่ายนายจ้างห้าคนฝ่ายลูกจ้างห้าคนฝ่ายราชการห้าคนใช้เวลาหารือประมาณสามชั่วโมงคุณบุญสงค์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะบอร์ดประธานบอร์ดค่าจ้างเปิดเผยหลังการประชุมนะคะบอกว่าบอร์ดค่าจ้างเนี่ยมีมติสองในสามให้ปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปคือให้เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทในพื้นที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพนี่ สี่ร้อย แน่ๆนะคะส่วนจังหวัดอื่นๆจะขึ้นค่าจ้างให้ สี่ร้อย บาทในบางกลุ่มอาชีพก็คือพวกกิจการโรงแรมทั่วประเทศตั้งแต่ระดับสองดาวขึ้นไปหรือโรงแรมที่มี ห้าสิบ ห้องขึ้นไปหรือมีห้องอาหาร และกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทในประเภทกิจการสถานบริการทั่วประเทศตามพรบสถานบริการอาทิคาราโอเกะค็อกเทลลาวจ์รวมไปถึงมีแรงงานที่จะได้รับประโยชน์จากการขึ้นค่าจ้างในครั้งนี้ประมาณ เจ็ดแสน คนหลังจากนี้จะเสนอครม.เพื่อพิจารณาต่อไปโดยปลัดแรงงานระบุว่าการขึ้นค่าจ้าง สี่ร้อย บาทในครั้งนี้ขอเป็นภาคท่องเที่ยวและภาคบริการก่อนนะคะเพราะว่านายจ้างเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแล้วก็จะปรับให้สอดคล้องกับค่าครองชีพของแรงงานด้วยโดยได้มีมาตรการลดผลกระทบอื่นๆเช่นสินเชื่อ สามหมื่น ล้านบาทให้สถานประกอบการกู้ยืมด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะจริงๆแล้ว ถ้าถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เคยคุยกันไว้นานแล้วใช่ครับแต่สิ่งที่จะต้องมาดูต่อก็คือว่าถ้าดูในตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกรัฐบาลก็จะคุยกันสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเพราะอะไรเพราะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันให้ผู้ใช้แรงงาน
อืม ค่ะ
และเขาก็จะได้คะแนนเสียง ท่านผู้ชมฮะเราคิดใหม่ทำใหม่นิดหนึ่งได้ไหมแทนที่เราจะบอกสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเวลาเราได้สี่ร้อยเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ได้ดูค่าใช้จ่ายนะสมมุติเราได้สี่ร้อยแต่ค่าใช้จ่ายสามร้อยห้าสิบ
วาย
แต่ถ้าเกิดเราได้สามร้อยแต่ค่าใช้จ่ายร้อยเดียวอันไหนเหลือเยอะกว่า
สามร้อยแต่ค่าใช้จ่ายร้อยเดียวเหลือเยอะกว่า
เออทำไมเราไม่พูดถึงเรื่องการลดค่าใช้จ่ายบ้างครับทุกครั้งเนี่ย
ใช่ อ๋อเอออีกมุมนึงเนาะใช่
อ่ามันต้องดูอีกมุมหนึ่งทุกครั้งเว่ลาเขามาโฆษณาเนี่ย
ใช ค่ะ
ยุคชั้นสี่ร้อยยุคชั้นหกร้อย
ค่ะ
เหมือนปริญญาตรียุคชั้น หมื่นห้าพัน สองหมื่น มันพูดแต่รายได้อะนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผลตามหลังเนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนข้างหน้านะผลตามหลังเนี่ยพี่กุ๊กท่านผู้ชมจะเห็นว่า
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่เขาสู้ค่าแรงขั้นต่ำที่สูงสูงไม่ได้ ไม่หนีเขาก็จะเลิกกิจการ
อ่าใช
และเนี่ยผลเรื่องอย่างเงี้ยไม่มีใครมานั่งดูแล
่ อ๋อ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะสู้กันที่สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเราสู้กันว่าประชาชนเหลือเท่าไหร่ได้ไหมครับ
อืมไปอีกมุมหนึ่งคือการลดรายจ่ายให้กับประชาชนนะคะ
ครับ
เชียร์เต็มแม็กซ์กับโมโนแม็กซ์ทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้